โอเค สวัสดีครับ อันนี้สืบเนื่องจากโพสต์ที่ผมเคยไปคอมเมนต์ไว้ว่า สามารถทำให้ Typhoon Ataman ซึ่งปกติจุ สี่บวกหนึ่ง คือ สี่ นัดในหลอด หนึ่งในรังเพลิง กลายเป็น ห้าบวกหนึ่ง ได้โดยที่ โดยที่ไม่ต้องต่อหลอดนะครับ อ่า หรือที่ผมเรียกว่าล้วงหลอดนั่นเอง โอเค อันนี้เดี๋ยว มันมีลูกคาอยู่ในหลอด เดี๋ยวผมเอาออกแป๊บนึง โอเค ห้าลูกนะครับ เนาะ โอเค จากเดิมเนี่ย จากเดิมเนี่ย มันจะสามารถใส่ได้แค่สี่ลูก ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วลูกที่ห้า มันจะใส่ไม่ได้ มันจะใส่เข้าไปได้แค่นี้ อ่า โอเค หลังจากทำการล้วงแล้วผมก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย ปึ๊บ นะครับ คือไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานใดๆนะครับ แล้วก็เรื่องของลิ้นป้อนที่ผมบอกว่าทำให้มันนุ่มขึ้นนั่นก็คือ ปกติลิ้นเดิมๆมันมา สปริงมันจะแข็งมากเนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติคุณป้อนไม่ลงอ่ะ สมมุติถ้าคุณป้อนไม่ลงแล้วลูกอาจจะหลุดมือหรืออะไร มันจะกระเด้ง อันนี้ อันนี้คือทำแล้วนะครับ มันจะกระเด้งแบบโป๊ะ ถ้าคว่ำปืน คว่ำปืนป้อนเนี่ย บางทีเราใส่ไม่แม่นอ่ะ มันอาจจะดีดกระเด็นโป๊ะออกมาเงี้ย อ่า แต่ผมทำให้มันนิ่มที่จะใส่มุมไหนก็ใส่ง่ายอะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ Typhoon Ataman เนาะ สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ ทำให้ใส่ได้ ห้าบวกหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นคานอาร์ม เอ แท็ก ยี่สิบ นิ้ว หลอดเดิมมันอ่ะ มันใส่ได้ ห้า นัดนะครับ ผมก็ล้วงเช่นกัน ตอนนี้ใส่ได้ เจ็ด นัดนะครับ ในหลอดนะ หรือที่เรียก เจ็ดบวกหนึ่ง นั่นเอง โดยที่หลอดก็เป็นหลอดเดิมนะครับ ไม่ได้ต่อแต่อย่างใดนะครับ โอเค ลิ้นก็นิ่มเหมือนกัน เอาออกมา แล้วเดี๋ยวป้อนให้ดู สี่ละ ห้า หก เจ็ด โอเค จากที่ปกติใส่ได้ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วนัดต่อไปอ่ะ มันจะใส่เข้าไปได้แค่นี้ อืมมันจะใส่เข้าไปได้แค่นี้เอง คือไม่สามารถยัดลงละ แต่ผมก็ล้วงล้วงล้วงเสร็จแล้วก็มันใส่ได้หก เจ็ดโอเคไหมครับ แล้วลิ้นก็ป้อนง่ายขึ้นครับ นิ่มลง แต่ก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งาน ไม่ได้ทำให้ป้อนไม่ขึ้นหรืออะไรไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ปาดบ่อเองอะไรเอง ขัดลื่นภายในเอง ทุกอย่างทำเองหมดครับ stripping ผิว ต่างๆ เพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าจะ ซื้อมาขายต่อหรืออะไรครับ เอาไว้เป็นปืนใช้งานก็เราก็ทำเต็มที่เพราะว่ามันปืนเรา เนี่ยครับ strip ผิวหมด ทุกอย่าง หนึบมือสุดๆ โอเค คลิปนี้ก็อธิบายแค่นี้ครับ ว่าพูดยาวๆ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอเค สวัสดีครับ